สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Nine Entertain มาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนพี่เต๋อแล้วก็ใบเตยค่ะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะคะ ปีนี้สำหรับงาน
ใช่แล้วครับ
Nine Entertain Award 2026 Presented by ธนบุรีพาณิชย์นะคะ 12 มีนาคม ปีนี้จัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอนนะคะ และแน่นอนเราต้องย้ำเรื่องของการโหวต 3 รางวัลที่คุณผู้ชมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินกับเรา
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ 3 รางวัลนั้นมีรางวัลขวัญใจมหาชน คู่จิ้นแห่งปีและ Shining Star of the Year มีใครเข้าชิงกันบ้างไปชมกันครับ
Nine Entertain Award 2026 Presented by ธนบุรีพาณิชย์ ใครจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2026 M1 นุนิวชวรินทร์ M2 น้ำตาลทิพนารี M3 นุกธนดล M4 ฝ้ายพีรยา M5 แจมรัชตะ M6 ลีน่าลลินา M7 ฟรีนสโรชา M8 เก่งหริต M9 อิงฟ้า ร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้นแห่งปี Nine Entertain Award 2026 Y1 เก่งน้ำปิง Y2 9 PP Y3 จินนี่เจน่า Y4 C นุนิว Y5 น้ำตาลฟิล์ม Y6 เพิร์ดแซนต้า Y7 ฟรีนเบกกี้ Y8 มิวเลิฟ Y9 ลูกหมีซอนยา ร่วมโหวตรางวัล Shining Star of the Year Nine Entertain Award 2026 S1 เก่งน้ำปิง S2 จิมมี่ซี S3 ตีตีป๋อ S4 แตงกวาเหนือ S5 เติ้ลเฟิร์สวัน S6 ปอนภูวิน S7 ลีน่าหมิว S8 อูอูเซฟ S9 Enjoy จูน ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689191 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ nineentertainaward.mcot.net และแอปพลิเคชัน eMOS ตั้งแต่วันนี้ถึง 11 มีนาคม 2569 เวลา 5 ทุ่ม 59 นาที ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Nine Entertain Award 2026 Presented by ธนบุรีพาณิชย์ ช่อง 9 กด 30 ถ่ายทอดจากพารากอนฮอลล์สยามพารากอน 12 มีนาคมนี้
อ้าวรักใครชอบใครก็ไปโหวตเขานะ
เออ ยาวๆไปเลยนะ ถึงวันที่ 11 มีนาคมนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งขอย้ำเรื่องของวิธีการโหวตอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
เพราะว่า 3 รางวัลนี้ใช้ตัวอักษรในการโหวตไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าส่งตัวอักษรไปผิดก็ไม่ได้นับคะแนนนะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่จะโหวตรางวัลขวัญใจมหาชนให้พิมพ์ M นะคะ ตามด้วยหมายเลขของคุณที่คุณอยากจะโหวตค่ะ ส่วนรางวัลคู่จิ้นแห่งปีจะเป็นตัว Y ตามด้วยหมายเลขคู่จิ้นที่คุณอยากจะโหวตให้ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือ Shining Star of the Year นะคะ เป็นตัว S ตามด้วยหมายเลขของศิลปินดาราที่คุณอยากจะโหวตให้นะคะ แล้วก็รักใครชอบใครต้องโหวตกระหน่ำโหวตได้ทุกวันตลอดเวลาทุกนาทีทุกวินาที ส่ง SMS มาได้ที่หมายเลข 4689191 หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ nineentertainawards.mcot.net รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือแอปพลิเคชัน eMOS อันนี้ก็สามารถโหวตได้เช่นกัน ทุกช่องทางเลยนะคะ คุณผู้ชมมีเวลาถึงวันที่ 11 มีนาคม เพราะฉะนั้นนั่งเชียร์อยู่ที่บ้านไม่เป็นผลนะคะ ไปคอมเมนต์ใต้ โพสต์ใน Facebook ก็ไม่นับด้วยเช่นกัน
ใช
เพราะฉะนั้นนะคะจะนับตามวิธีการโหวต
่
3 ช่องทางที่กล่าวมานี้เท่านั้น อยากให้คนที่รัก อยากให้คนที่ชอบได้รับรางวัลในปีนี้ก็อย่าลืมกระหน่ำโหวตกันเข้ามานะคะ
ใช่แล้วครับอ้าวมาเริ่มต้นอัปเดตกันนะฮะปีที่แล้วพูดถึงคู่จิ้นสุดฮอตนะฮะไม่พูดถึงคู่นี้ไม่ได้พีพีบิวกิ้นครับผมแฟนคลับนี่ใจสั่นเลยหลังมีข่าวว่าเขาทะเลาะกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนคงใจฟูกันแล้วเพราะว่าในงานเขาดาวช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ไง
ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยพีพีพูดบนเวทีว่า 2026 เนี่ยนะฮะสิ่งที่ได้ไปต่อก็คือความรักสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อคือทะเลาะกันอ่ะลองไปดูโมเมนต์นั้นกันหน่อย
สิ่งที่ได้ไปต่อ คือความรักค่ะ สิ่งที่ไม่ได้ไปต่อ คือทะเลาะกันค่ะ
ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
นี่แหละคุณผู้ชมคือบอกเลยนะว่าตัวเองอ่ะก็ไม่ได้ดูไลฟ์อยู่แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่บริเวณงาน
ครับ
แต่ว่าเห็นคนเนี่ยโพสต์คลิปเป็นไวรัลมากๆ กรี๊ดแตกมากๆเลยว่าทุกคนเขาดีกันแล้วอ่ะคือจากข่าวที่บอกว่าเขาทะเลาะกันเนี่ยก็อย่างที่พี่เต๋อบอกเนอะใครที่เป็นแฟนคลับใครที่เชียร์คู่จิ้นคู่นี้เนี่ยก็ใจแป้วกันไปตามๆกัน
ครับ
แต่ปีนี้ใจชื้นได้แล้วนะคะ ได้เจอตัวพีพีก็เลยถามถึงเรื่องนี้ซะหน่อย เจ้าตัวเขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้เตรียมคิดบทอะไรมาเลยนะว่าจะต้องมาดีกันอะไรกันวันนี้ แต่ว่าคิดสดๆตรงนั้นเลย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่มีความรักเนี่ย รักกันในปีใหม่ ส่วนโมเมนต์ที่บิวกิ้นน้ำตาซึมบนเวที พีพีก็บอกเลยว่ามันก็คงเป็นความซาบซึ้ง เพราะว่าถ้านับเนี่ยอยู่ด้วยกันมา 6 ปีแล้ว ถึงพี่เต๋อจะบอกว่าฉันรู้นะ
นี่
ว่าเธออยู่ด้วยกันมานานกว่านั้นใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยวจะเฉลยเดี๋ยวเฉลยหลังปล่อยเสียงนะฮะนอกจากนี้นักข่าวยังได้ถามพีพีนะฮะว่ามีอะไรในการง้อบิวกิ้นพีพีรีบตอบเลยเขาต้องมาง้อหนูสิคะหนูสวยขนาดนี้ เพราะบอกว่าปีนี้จะได้เจองานคู่กันบ่อยขึ้นแน่นอนนะครับส่วนเรื่องที่ผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยนะฮะพูดถึงคู่นี้ บนเวทีทำนองว่าคนรู้ใจกันเนี่ยถ้าห่างกันไปบ้างก็ขอให้กลับมาใกล้ชิดกันทั้งยังเป็นตัวแทนอวยพรให้พีพีบิวกิ้นเนี่ยมีความสุขมากๆด้วยให้ฟัง paragraph นี้แล้วทำไมมันเหมื
เป็น
อนงานแต่งหรืออะไรสักอย่าง
แฟนคลับคนหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อ อ่ะ
ซึ่งพีพีเขาก็คือบอกเลยว่าตกใจเหมือนกันใครจะคิดล่ะคะว่าจะได้ยินประโยคเหล่านี้ออกมาจากท่านผู้ว่ากทมอย่างคุณชัชชาตินะคะก็เลยแสดงให้เห็นว่าเอ๊ะเขาก็ติดตามรู้จักเราเชียร์เราอยู่เหมือนกันนะรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยลองไปฟังพีพีกันค่ะ
พีพี <laughs>
ความรักเหรอครับ คือ คิดสดไหมก็คิดสดแหละครับเพราะเป็นคนคิดไม่ค่อยทัน <laughs> อะไร pop up ขึ้นมาก็ใช่ครับผมก็จริงๆก็อยากให้ความรักมันไปต่ออยู่แล้ว หนูอยากอยู่ใกล้เขาอยู่แล้ว หนูอยู่ใกล้เขาได้ตลอดครับคนเนี้ย น่าจะเป็นความซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ <laughs> ความซาบซึ้งก็เพราะว่าแบบบรรยากาศเหมือนเราอยู่ตรงนั้นด้วยกันมาก็โอ้โหปีที่6แล้วครับผมก็ตั้งแต่รอบแรกเลยที่แบบว่า ได้มีโอกาสแบบว่าอยู่ด้วยกันที่เขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้6ปีแล้วก็คงแบบเป็นบรรยากาศเดิมๆที่แบบว่าเราเหมือนเราอยู่กับเขามาแบบ นานมากๆแล้วแล้วก็แบบเพลงมันก็ช่วยบิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหนูก็เหนื่อยแล้วพี่จะมาเล่นเกมหัวใจอ่ะ งานปีนี้กับพี่กิ้นใช่ไหมฮะงานคู่ก็เจอกันแน่นอนครับผม เราก็ หนีไม่พ้นหรอกค่ะ ถ้าจะหนีเหรอหนีไม่พ้นหรอกค่ะเขาต้องงอหนูสิ หนูผิดอะไร ฉันผิดอะไร ก็ท่านผู้ว่าก็น่ารักครับผมก็ทุกปีเลย เราก็เจอกันแม่หนูก็เขินสิพี่ เขินไหมก็เขินนะครับ ก็เขินที่แบบว่าเหมือนแบบท่านผู้ว่าก็แซวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดเหมือนกันครับว่าท่านจะติดตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บอกเลยคือกำลังเมาส์กับพี่เต๋อคุณผู้ชมว่าพีพีสวยจริง
นี่ ใช่
สวยมากแล้วเป็นคนที่ออร่าแบบจับจริงๆนะคะแต่สิ่งที่ออร่าอาจจะมาเพราะจากข้างในก็ได้พอจิตใจมันแบบเนอะความรักมันก็เป็นสิ่งขับเคลื่อนทุกอย่างนะคะเอาเป็นว่าปีนี้
ครับ
2026 จะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยออกงานคู่บ่อยขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแฟนๆก็เตรียมตัวได้เลยติดตามได้ทุกช่องทางของโซเชียลนะคะว่าเขาไปออกงานที่ไหนกันบ้างก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจกันก็แล้วกัน
ใช
อีกหนึ่งคนคราวนี้
่ เดี๋ยวขอแอบเมาส์ก่อน
ทำไม
คือตั้งแต่คือ ทุกคนเนี่ยจะคิดว่า พีพีกับบิวกิ้นคบกันมาหรือว่ารู้จักกันมาเป็น
พีพีบิวกิน
partner กันมาประมาณ6ปีใช่ไหมแต่ว่าจริงๆคือ
อย่างที่เขาบอก
ข้างใน เราเคยไปเข้าค่าย ตั้งแต่ก่อนแสดงซีรีส์ย้อนกลับไปก็คือประมาณ10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วน้องทั้งสองคนเนี่ยยังตัวแบบว่าสมัยแบบเด็กมัธยมอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นเขากระหนุ่งกระหนิงกันหรือยังล่ะ
ก็เดินกันไม่ให้คนอื่นเข้าไปแทรกอ่ะ
อ๋อก็คือมีความสนิทสนมกันมาเป็น10 ปีแล้วจะว่าอย่างนั้น
อันนี้ผมไม่ confirm แล้วกันผมไม่ได้พูดนะแต่ว่า
ไม่ confirm แต่ออกมาจากปากของเต๋อรัฐนันนะคะ
อาจจะเป็นจินตนาการของผมก็ได้เมื่อคืนผมอาจจะนอนหลับฝันก็ได้
ก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่ matter เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้สำคัญที่ความสัมพันธ์ตอนนี้เขาดีต่อกันนั่นเองนะคะยังไงก็ยินดีด้วยนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมเราจะไปต่อกันที่1คนที่ไม่รู้ว่าเป็น1คนที่มี2ร่างหรือว่ายังไงสำหรับคุณตั้มวราวุธนะคะ
ใช่ ครับผม
หนุ่มได้ไหม
หนุ่ม
<laughs> คือหลังๆก็จะพูดว่าหนุ่มก็ยังไงไม่รู้นี่เราเจอเขาในงานของพี่ก้องปิยะกับพี่ท็อปดารณีนุชนะคะกับงานลิ้นติดโปรใครที่ชอบอาหารการกินก็สามารถแวะไปช็อปไปชิมกันได้นะจ๊ะเจ้าตัวเขาก็เลยต้องมาพูดเรื่องที่มัน
<chuckles> หนุ่มแหละเขายังมีแฟนอยู่
go viral อยู่บ่อยๆนั่นก็คือการแต่งหญิงคุณผู้ชมหลังๆหลายคนเข้าใจผิดบ่อยมากนะว่าสรุปว่าคุณตั้มวราวุธเนี่ยเป็น
นี่
LGBTQ+ หรือว่ายังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นบทบาทในแบบรายการถึงจะออกหลายรายการก็เถอะแล้วก็แอบน้อยใจนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้เพราะบอกว่าพยายามหล่อมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยเป็นข่าวเลยพอแต่งหญิงที่ไรเนี่ยโอ้โห
เออ
go viral เป็นประเด็นทุกครั้งพี่เต๋อดูสิก็ไม่
โอ้โห
go viral ได้ไงอ่ะเราก็
สวยนะเนี่ย
Amazing อยู่นะออกมาได้ขนาดนี้
แล้วล่าสุดเนี่ยครับว่าเป็นเจนิสนะฮะตั้มบอกว่า
<laughs> ชอบมากฉันชอบอันนี้มาก
ตั้มบอกว่าต้องขอบคุณช่างแต่งหน้ามากที่ทำถึงนะฮะขนาดตัวเองเนี่ยส่องกระจกตัวเองแล้วนะยังอุทานว่าเฮ้ยสวยจังวะหลงรักตัวเองไปเลยอ่ะ
นี่ <laughs> คือเหมือนไหมล่ะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เจนิสเขาก็
เดี๋ยว
go viral กับชุดที่ไปเที่ยวแต่เหมือนชุดนอน
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อันนี้เขาก็เลยไป cover มาแล้วดูเสื้อผ้าหน้าผมจริงๆลุคของเจนิสลุคนั้นน่ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
cover ยากมากนะแล้ว cover ออกมาได้สวยขนาดนี้คือบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะทำให้เขาเนี่ยได้เห็นอีกมุมหนึ่งด้วยรู้ป่ะพี่เต๋อนั่นก็คือเขาได้รู้ซึ้งถึงการเป็นหญิงแท้จริงนั้นลำบากนักนี่
เออ ครับ เออ
<laughs> คือเขาบอกเลยว่ามันเหนื่อยมากแต่ละรายการเนี่ยจริงๆเราไม่ชอบนะมานั่งแต่งหน้านานๆสำคัญคือล้างออกยากมาก
อันนี้จริง
กาวติดขนตาคุณเต๋อเคยทราบไหมคะว่ามันเกาะแน่นขนาดไหน
เคยฮะ ผมก็ผ่านมาแล้วทุกรูปแบบอะฮะเออ
<laughs> เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหจริงๆไม่ชอบเลยมันลำบากมากๆแต่เพราะอะไรยอด engagement ตอนนี้ในโซเชียลแต่ละรูปต่างกันลิบลับเลยนะคะรูปที่แต่งหญิงเนี่ยโอ้โหไลค์เป็นหมื่นคอมเมนต์รันไม่หยุดแต่ว่ารูปที่แต่งเป็นชายปกติเนี่ยคนไลค์ไม่กี่พัน
อื้อฮือ เออ นะฮะ เจนิสเขายังมาคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเนียนมากๆไง
เหมือนมากเนอะ
เจนิสเขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยพี่ทำถึงเกินอ่ะ พี่ตั้มเขาก็บอกว่า ผมเลยคิดว่าถ้าแต่งหญิงแล้วมันรุ่งกว่าแต่งชาย ก็เอาก็เข้าร่วมไปเลยสิครับ ยินดีเป็นคุณแม่ครับ
แต่งชายพยายามหล่อติดหล่อมาทั้งชีวิต ไม่เคยมีใครทักหรือเป็นข่าวอะไรพอแต่งหญิงปุ๊บเฮ้ยดี นี่ผมเริ่มคิดแล้วนะ แต่งหญิงทำงานซะทุกวันซะจะได้แบบเพราะคนชื่นชอบมากๆนะครับและข่าวก็ลงทุกสำนักเลยตอนนั้น ครั้งที่เป็นล่าสุดน่าจะเป็นเจนิส เป็นเจนิสชุดชมพู ซึ่งช่างแต่งหน้าเก่งมาก ที่แต่งให้ออกมาเหมือนได้ขนาดนั้น แล้วขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบด้วยครับ ก็สวยจริงไม่รู้จะปฏิเสธยังไง หลักฐานมันมีอยู่ในโซเชียล นะครับผมก็ตกใจเหมือนกันที่ตัวเองออกมาสวยขนาดนั้นเพราะบางทีแต่งหน้าผู้หญิงมันแต่งนานนะพี่เนาะแล้วผมก็หลับอ่ะก็ปล่อยเขาแต่งแล้วตื่นมาแล้วอีกทีแล้วแบบเฮ้ย สวยจังวะแฟนผมอยู่ยากนะ สวยกว่าแฟนไม่ได้นะแต่งชายของผมนะ คนไลค์ไม่กี่พันหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแต่งหญิงเนี่ยเป็นหมื่นนะคอมเมนต์รันเลยอ่ะ มีครับมีทั้งถ่ายเป็นคลิปแล้วก็มีออกอีเวนต์แบบส่วนใหญ่เป็นแบบงานเลี้ยงภายในไปร้องเพลงแล้วเขามีธีมงานแล้วให้เราแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยขนาดมีแฟนยังบอกยังมีคนคอมเมนต์เลยนะว่าเขาแหมวงการบันเทิงเขาคบแฟนผู้หญิงบังหน้า ใช่บางคนเชื่อฝังใจไปเลยหรือไม่บางคนก็บอกว่า คือวันนี้ยังไม่รู้ตัวเอง คือที่อยู่ทุกวันนี้ที่มีแฟนเนี่ยเขายังไม่รู้ตัวเองเดี๋ยวสักวันนึงมึงเชื่อกูดิกูมีถึงขนาดว่ามึงเชื่อกูกูมองคนไม่ผิดหรอกเนี้ยคอมเมนต์อะหนักว่าจนผมตัวผมเองอะผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย